สวัสดีค่ะ มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะกับพี่นิกรเหมือนเก่านะจ๊ะวันนี้ก็เวียนมา กินแกง หน่อไม้ไอผักกาดดองใส่กระดูกหมูอีกแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ ผักกาดดองแล้วก็มีเห็ดหอม เห็ดหอมแห้งจ้ะเราไม่ได้ซื้อเห็ดหอมสดมา ก็มี ซี่โครงหมูอ่อนนะจ๊ะเนาะ มีต้นหอมแล้วก็มีคนอ น้ำปลาเดี๋ยวใส่ทีหลังนะจ๊ะนี่ก็น้องจะเอาคั่วใส่กับ ซี่โครงก่อนให้มันหอมๆเนาะจ๊ะเนาะ ก็สูตรไม่ตายตัวค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะจ๊ะเนาะสไตล์ใครสไตล์มันสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะก็อาจจะง่ายๆจ้ะ ก็เดี๋ยวมาลงมือทำกันให้พี่นิกรแกเป็นคนทำเนาะจ๊ะเนาะ ไม่ได้กินนานแล้วต้มจืดผักกาดดองก็เวียนมากินอีกจ้ะ ที่จริงมันขาดว่าจะใส่ มะระมันไม่มีเนาะจ้ะเนาะวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาลงมือทำกันจ้ะ น้องก็จะใส่ซีอิ๊วขาวก่อนนะจ๊ะซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะจ๊ะ แล้วพ่อเอานั้นมาลงให้หน่อยคนอก้อน คนอก้อนอย่างเดียวค่ะ โอเค ปิดฝาไว้ก่อนเลย กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะจ๊ะ คั่วให้มันหอมๆก่อน รากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยจ้ะ คั่วมันหอมๆก่อนพี่นิกร ออกเหลืองนิดนึง คั่วไป ขูดก้นกระทะหน่อยมันติดกระทะนะ เราไม่ได้ทำให้สุกนะจ๊ะเพียงแต่เอาไปรวนให้มันหอมนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวรอหม้อเดือดค่อยลงใส่จ้ะ นี่จ้ะ <laughs> หอมๆจ้ะ พ่อก็ตักน้ำในหม้อจ้ะ เสียดายเครื่องมันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หอมพริกไทย ก็สไตล์ใครสไตล์มันเด้อจ้ะ เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้จ้ะ อันนี้ลงเลยก็ได้เอาพ่อ กาดดองลงเลย คน เอาเห็ดหอมลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ เห็ดหอมแห้งจ้ะ แช่น้ำแล้ว จ้ะ หอมหอม อ่ะ ปิดฝาหม้อเลยพ่อ โอเค ตุ๋นไปเรื่อยๆทีนี้ จ้า ต้มจืดผักกาดดอง Nong Naja ก็ได้แล้วนะจ๊ะ จ้า ต้มจืดผักกาดดองใส่ซี่โครงหมูเห็ดหอมของน้องก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ มากินด้วยกันเด้อจ้า บ้าน Nong Naja ก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC เก่า FC ใหม่ FC ทั่วโลก เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยเด้อจ้ะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป บ้านไหนที่น้องยังไปไม่ทั่วไม่ถึงน้องก็จะไปย้อนดูให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ กับพี่นิกรจ้ะ เมื่อกี้ก็ไปทำธุระที่ปราจีนหลายวันจ้ะ เดี๋ยววันพุธก็จะได้เดินทางอีก ถ้าเผื่อไม่ได้ไปดูใครก็ต้องขอโทษขออภัย ก็จะไปย้อนดูให้อยู่เนาะจ้ะเนาะ อย่างนั้นก็ฝากคลิปต้มจืดหน่อยเด้อจ้าเด้อ มาอร่อยด้วยกันจ้ะ จากนั้นคลิปนี้น้องก็เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะเนาะ ไปเจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ